สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์ สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือน เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ เป็นครึ่งปีแรกของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์กันนะครับ ก็อาจจะทำไม่ทันในช่วงของระยะครึ่งแรกจริงๆนะครับ ก็จะมาทำในช่วงของไตรมาสที่สองของครึ่งปีแรกก็คือเมษาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะมาทำช้านิดหนึ่งเพราะว่ามีติดภารกิจหลายอย่างมากเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึงว่าการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูแบบ guideline ให้สำหรับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์เท่านั้น ไม่ได้เป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังด้วยนะครับว่าเป็นเพียงดวงโดยรวมเท่านั้นนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของ ราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ไพ่ประจำตัวของคุณได้ สามถ้วยนะครับ ไพ่สามถ้วยเนี่ยบ่งบอกเลยนะครับในลักษณะของตัวคุณนั้นมี ลักษณะของความเหมือนกับปลื้มปิติยินดีกับบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ลักษณะของสามเดือนเมษาถึงมิถุนาเป็นลักษณะของคุณอาจจะมีการเฉลิมฉลอง มีในเรื่องของชัยชนะ หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของสิ่งที่ประทับใจนะครับมากขึ้น หรืออาจจะได้ออกสังคมมากขึ้น บางคนอาจจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหันที่อาจจะไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็จะเป็นไปได้นะครับ อาจจะมีข่าวดีแบบปุบปับฉับพลัน เนื่องจากมีไพ่แปดไม้เกิดขึ้นด้วย บางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของเอ่อเรื่องของการกลับมาของคู่ครอง หรือบางคนอาจจะมี ข้อดีกับในเรื่องของการที่จะเติมเต็มกับความรู้สึกของตัวเอง หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของข่าวดีที่อาจจะมีในเรื่องของการงานเข้ามา หรืออาจจะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือบางคนอาจจะมีบุตรอะไรประมาณเนี้ยก็ได้แล้วแต่บุคคล แต่โดยรวมแล้วมันมีโอกาสในสิ่งที่ดีของตัวคุณในช่วงของ ไตรมาสที่สองนะครับ หรือครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง มี บางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นมีชัยชนะ นะครับ คือไม่ถึงกับชัยชนะ แต่มันเป็นความหวังที่คุณประสบความสำเร็จ หรืออาจจะเป็นการกลับมาของคู่อะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่คุณนั้นอาจจะมีการ ที่วิตกกังวลความเครียดจริงจังกับบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ณเวลา ปัจจุบันหรืออนาคตข้างหน้าคุณจะมีความรู้สึกที่ดีตรงเนี้ยเข้ามา เนื่องจากไพ่ที่ได้นะครับ เนื่องจากไพ่ที่ได้เนี่ยมีไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ของแปดถ้วย มันบ่งบอกว่าสถานภาพของคุณในอดีตที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้ผลกระทบกับตัวคุณหรือปัจจุบันที่ยังไม่ถึงอนาคตนะนะครับ เพราะว่าอนาคตหรือปัจจุบันมันเป็นสามถ้วย แต่ตอนนี้มันมีแปดถ้วยและมี The Moon เข้ามา แสดงว่า ในช่วงของประมาณ ต้นต้นปี หรืออาจจะเป็นลักษณะของช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา อาจจะมีเกณฑ์ของการจบจากลา หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน ย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย หรือลักษณะของมีคนทำอะไรไม่ชัดเจนกับตัวคุณ อะไรทำนองเนี้ย มันมีปัญหาอุปสรรคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามา มันทำให้คุณต้องจบจากลา อะไรประมาณเนี้ย มันเลยรู้สึกเหมือนกับมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจกับตัวคุณ ที่ไม่ถูกปลดปล่อยออกไป หรืออาจจะมีพันธนาการบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องเลือก มีไพ่สองดาบเกิดขึ้นด้วย ตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกกังวล รู้สึกที่จะต้อง กับสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเดินไปข้างหน้าในรูปแบบใด มันอาจจะเป็นในเรื่องของนาย โควิด สิบเก้า ที่อาจจะไม่มีอาจจะตกงานหรือไม่มีงานทำ หรืออาจจะมีผลกระทบในเรื่องของเงินเดือนรายได้ต่างๆ อะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับบางคน หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่การงานมีการแบกภาระค่อนข้างสูง เนื่องจากมีไพ่สิบไม้เกิดขึ้นด้วย สิบไม้คือการแบกภาระ สิบไม้หมายถึงงานที่ยุ่งวุ่นวาย สิบไม้หมายถึงการงานที่อาจจะต้องแก้ไขปัญหา มันต้องสะสางงานเก่าๆอะไรประมาณเนี้ย มันรู้สึกเหมือนกับเหนื่อย แล้วก็แบกภาระเหลือเกินกับตรงนี้ คุณเลยอยากจะแสวงหาสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะปล่อยวางความรู้สึกแล้วเดินหาสิ่งใหม่ๆที่มันจะทำให้ตัวคุณนั้นมีการพัฒนาเติบโตไป แต่มันก็มีโอกาสเป็นเช่นนั้นได้ เพราะมีไพ่แปดไม้เกิดขึ้น นะครับ แปดไม้เกิดขึ้นคือบางสิ่งบางอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันและรวดเร็ว แต่คุณต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งก่อน ถ้าเกิดใครที่ออกจากงาน ใครที่ มีปัญหาเรื่องการงานกับ คน หรือมีปัญหาในเรื่องของพาร์ทไทม์หุ้นส่วนนะครับ partner หุ้นส่วนต่างๆอาจจะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งเข้ามา หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณ บางทีเพื่อนนะครับ อาจจะมีการเลื่อยขาเก้าอี้ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรต่างๆ มันดูไม่ขยับนิ่งมานานแล้ว อะไรแบบเนี้ย หรือมีความกดดันในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ The Emperor อะไรแบบเนี้ย อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่กลั่นแกล้ง หรือผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ค่อยสนับสนุนส่งเสริมกับตัวคุณมากสักเท่าไหร่ คุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า มัน มัน มันถึงจุดอิ่มตัวที่จะต้องอยู่ตรงนี้ คุณก็อาจจะแบบแบกภาระมานานแล้ว คุณก็เลยอยากจะเดินออกไป ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็มีข้อ ขุ่นข้องหมองใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันอยู่ในภาวะของความที่อาจจะจิตตกด้วย หรืออย่างที่บอกอาจจะเป็นโรคของโควิด สิบเก้า อะไรประมาณเนี้ยมันก็มีความโศกเศร้าความเสียใจหรืออาจจะตกงานกระทันหันบางสิ่งบางอย่างอะไรทำนองเนี้ยมันก็อาจจะมีลักษณะประมาณเนี้ยเป็นไปได้นะ แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะครับกับในเรื่องของการงานเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะการันตีได้ว่าเราจะมีการงานที่มีความมั่นคงเหมือนเดิมหรือเราจะมีการงานที่เราอาจจะปรับเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมมันก็อาจจะเป็นไปได้แล้วแรงงานเนี่ยในลักษณะของภาพรวมของประเทศเนี่ยมันก็จะมีแรงงานที่ไหลทะลักเข้ามา ในบ้านเรามากขึ้น คือเป็นการกลับถิ่นฐานมากกว่าไม่ใช่เป็นแรงงานที่เป็นต่างชาติแต่เป็นแรงงานของประเทศเรานี่แหละที่ไปทำงานต่างประเทศแล้วไหลกลับเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนื่องจากจะเป็นพิษของโควิด สิบเก้า ประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน และแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ยไพ่มันบ่งบอกแล้วว่าคุณจะสามารถที่จะปลดปล่อยพันธนาการตรงนี้และมีข่าวดีเข้ามามีการงานที่มีการเจริญเติบโตใครที่ทำงานในเรื่องของธุรกิจต่างๆถึงแม้จะแยกหุ้นส่วนแยก คนไปแล้วแต่คุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการหรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานใหม่มีแปดไม้เกิดขึ้นคือการพัฒนาในเรื่องของการงานมากขึ้นและก็มีข่าวดีที่คุณอาจจะมีทางออกทางใดทางหนึ่งเข้ามาก็ได้เช่นกันคุณอาจจะพบหุ้นส่วนใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามีไพ่ หก หกถ้วยเกิดขึ้นหกถ้วยคือหมายถึงพันธมิตรที่คุณนั้นมีปัญหาเขาอาจจะกลับมานะครับมาช่วยเหลือกับตัวคุณเหมือนกับคืนดีกันก็อาจจะเป็นไปได้ประมาณนี้เพราะว่าไพ่หก ถ้วยคือการกลับมาของ คนในอดีตที่กลับมาแล้วมาดีกันเหมือนเดิมหรือทำความสานสัมพันธ์ต่อกันที่ดีต่อกันประมาณนี้นะครับหรือการเป็นการเฉลิมฉลองที่การลงตัวกันมากขึ้นก็จะเป็นไปได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างของการงานถึงแม้จะแบกภาระช่วงต้นแต่ช่วงกลางช่วงปลายก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้น ชาวราศีกุมนั้นพยายามตั้งสติให้ดีแล้วแก้ไขปัญหาให้มากนะครับพยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เพราะผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะกดดันกับเราก็จริงแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขาก็คอยให้การสนับสนุนและส่งเสริมกับตัวคุณได้มีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นนะครับบางคนที่อาจจะเจ้าระเบียบหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกดดันกับเราหน่อยแต่จริงๆบางคนเขาก็หวังดีกับเราประมาณนี้นะครับเพราะเขาอาจจะอยากให้เราแสดงศักยภาพให้มันดีขึ้นและไพ่การเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมีไพ่สอง มีไพ่สองใบเนี้ยขึ้นมาแปลว่าการเงินของชาวราศี กุมลัคนากุมค่อนข้างดีมากเลยนะครับมีดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยโคจรเข้ามาในเรือนการเงินของตัวคุณด้วยแล้วก็จะโคจรค่อนข้างดีนะครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศ เป็นตำแหน่งนิจในราศี มังกรแต่จะมีดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรกุมแสดงว่าอาจจะมีคนคอย support แล้วก็สนับสนุนกับคุณเบื้องหลัง ไพ่ The Emperor อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้คนมีตำแหน่งชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆอาจจะคอยหนุนหลังกับตัวคุณหรืออาจจะเป็นบิดาของตัวคุณก็ได้ที่คอยให้การสนับสนุนกับในเรื่องของการเงินกับตัวคุณหรือบางคนอาจจะได้ลักษณะของเงินกู้เงินเบี้ยประกันเงินตกเบิกหรือเงินที่มาแบบกระทันหันหรือเงินที่อาจจะเป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดาวอังคารก็จะเป็นมหาอุดในเรือนสุขสุภาพันธุเห็นไหมเป็นมหาอุดคือคุณอาจจะได้แบบ อ่า เขาเรียกว่าการเงินแบบลับๆหรือได้การเงินที่แบบไม่เปิดเผยได้เงินก้อนเงินกู้จากธนาคารหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆจริงๆเนี่ยลามไปถึงนี่เลย นะครับ เห็นไหมคิงถือเหรียญมาด้วยแสดงว่าคุณจะได้รับการบริหารการจัดการที่ดีหรือหุ้นส่วน partner หุ้นส่วนของตัวคุณกับตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีรายได้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับกอบกู้ได้เป็น กอบเป็นกำก็อาจจะเป็นไปได้นะครับถึงแม้จะเจอวิกฤตต่างๆก็แล้วแต่บุคคลมันไม่ได้ว่าดีทุกคนนะครับบางคนก็ดีบางคนก็อาจจะย่ำแย่ก็ได้เช่นกันบางคนอาจจะวิตกกังวลกับในเรื่องของการเงินก่อนแล้วค่อยดีภายหลังแต่การเงินเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าไพ่ที่บอกเนี่ยเป็นไพ่สิบเหรียญแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งเหรียญแสดงว่าคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์แล้วก็ในเรื่องของการเงินที่ดีแต่จะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าดาวการเงินเป็นวินาศกับดวงชะตาบ้างก็อาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่าย ในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกก็ค่อยๆจัดการในเรื่องของการเงินบริหารการเงินให้ดีนะครับอย่าใช้เงินเปลืองเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเอาเงินไปลงทุนไปต่อยอดก็ได้ก็อาจจะเกิดการงอกเงยขึ้นมาที่ดีมากขึ้นก็ได้นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับมี King of Pentacles เกิดขึ้นหมายความว่าคุณอาจจะมีการบริหารการจัดการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีหรือการโฟกัสไปในจุดที่คุณนั้นควรที่จะ ไปถึงจุดเป้าหมายของความรักความสัมพันธ์บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีคุณก็ต้องแบกภาระกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็มีความวิตกมีความกังวลอยู่บ้างกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนื่องจาก ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยคือการผิดหวังหรือไพ่ Ten of Wands ก็คือการที่ต้องแบกภาระ มันเป็นไพ่ที่ถูกซ้ำกันเห็นไหมครับ เนี่ยไพ่สิบไม้เหมือนกันเลยคือการแบกภาระกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทิศทางของความรักมันจะไปจบตรงไหนและคุณยังต้องแบกภาระตรงไหนเพิ่มเติมอีกตรงไหนมากขึ้นประมาณเนี้ยประมาณว่าเหมือนกับว่าคุณอาจจะยอมเขาทุกอย่างแล้วแต่ทำไมเขาไม่ไม่รู้สึกมาเติมเต็มกับความรู้สึกของเราเรารู้สึกวิตกกังวลกับความรักความสัมพันธ์เหลือเกินนะครับมีไพ่ The Moon เกิดขึ้นด้วย The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของความวิตกความกังวลความรู้สึกผิดในใจ หรือคุณอาจจะเคยทำผิดกับเขาไว้ในใจ แล้วคุณต้องแบกรับกับความรู้สึกตรงนี้ แล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนกับติดอยู่ในใจที่คุณไม่สามารถแกะมันออก หรืออาจจะเป็นการสลับกันที่เขาทำกับคุณ แล้วคุณเลยรู้สึกวิตกกังวลกับความรู้สึกตรงนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ถามว่ามันมีโอกาสเป็น third party ไหม ก็อาจจะมีโอกาสแต่น้อยมากนะครับ เพราะว่าไพ่สามถ้วยมันมีปรากฏขึ้นมาบ้าง แต่มันก็ไม่ได้แบบมีไพ่สนับสนุนที่มันเป็นไพ่ที่เลวร้าย แต่มันมีไพ่ของความผิดหวังที่คุณอาจจะมีปัญหา มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือการไม่เข้าใจกันบ้าง มีเกณฑ์ของการที่เขาอาจจะเดินจากตรงนี้ จากกับคุณไปแล้วก็ได้นะครับ คุณก็เลยรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็เครียดเหมือนกันว่าความรู้สึกตรงนี้มันอาจจะถูกปลดปล่อยไปไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งต้องคิดถึงเขาตลอดเวลา หรือยังคงต้องแบกภาระกับความรู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาหาตัวคุณอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็อยากให้คุณนั้นค่อยๆประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไป เพราะคิงถือเหรียญเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ความหนักแน่นความมั่นคง แล้วก็พยายามดูแลช่วยเหลือ support กับเขา ถ้าเกิดเขายังอยู่กับตัวคุณ แต่ถ้าเกิดเขาไม่อยู่กับตัวคุณก็คงต้องปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็หนักแน่นมั่นคงกับในเรื่องของจิตใจของตัวเองให้มากๆ และทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีผลที่ดีกับคุณในอนาคตข้างหน้าตรงที่ว่าเขาอาจจะกลับมาหาตัวคุณแบบปุบปับฉับพลันเลยนะครับ เพราะว่ามีไพ่หกถ้วยแล้วก็มีไพ่แปดไม้เกิดขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่ง หรือกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ ถึงแม้มันจะไม่ได้เกิดกับทุกคน แต่เปอร์เซ็นต์ของราศีกุมลัคนากุม มีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรัก ความสัมพันธ์ที่เขาจะเข้ามาหาตัวคุณ และกลับมาอย่างกระทันหันจนคุณไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยทีเดียว ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็ตั้งใจ แล้วก็รอคอยกับสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาแล้วกันนะครับ แต่มันก็บางคนอาจจะไม่ได้กลับมา คุณก็อย่าเสียใจ พยายาม move on ไปข้างหน้านะครับ แปดถ้วยคือปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็เดินไปข้างหน้าเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้กลับมาของคู่ของคนรัก หรือใครที่ต้องการคนรักคู่ครองคนใหม่ ที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสเป็นคนที่เป็น คนในตำแหน่ง นะครับ มีตำแหน่งนั่นแหละ มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นลักษณะของคนที่มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมี ค่อนข้างที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้ หรือคนที่มีฐานะความมั่นคง อาจจะเป็นคนราศีเมษนะครับ คนที่เป็นธาตุดิน พฤษภกันมังกร ที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมากที่สุดนะครับ สำหรับชาวราศีกุม ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ